อื้อหือเมื่อกี้พี่น้อง ท้าแบบ อยู่ต่อหน้าแบบพี่น้อง แต่มันบ่ได้มือนิ้วมันบ่ได้อยู่ใน ในในโกงไก่ครับ มันจับอยู่ตรง ไอ้ เนี่ยไอ้เขาอย่างอ่ะจับอยู่ตรงลำปืนพอดี ขยับเอามือเขาไม่โกงไก่มันหมุบเข้าไปอีก ตั้งแต่มันเป็นโพรงครับ ก็สั้นอีกพักนึงก็ ออกมาคือเก่าครับ แต่จิ๋วประมุ่นพี่น้องคนนี้ ยังไว้ใจได้เสมอ โอเคครับ <coughs> ผลงาน มาชมผลงานนิดนึง โอ้ โอเคพี่น้อง แม่งมีการแลนกลับอีกพี่น้องเลย มัน จังมาพี่น้อง แฟต โทรศัพท์ข่อยแม่งโคตรสว่างเลย สว่างบ่สว่างพี่น้องเอาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผม ไอ เอาไฟหนีเบิ่งก่อนเนี่ย คือไฟแฟลชอย่างเดียว เนี่ยคือไฟแฟลชอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับไฟหม้อแบตเลยนี่ เดี๋ยวตรงนี้มันอืม มันเป็นหญ้าหญ้าที่ นี่เข้าเจ้าเขาตัดตัดหญ้าไปให้งัวถึงนี่ครับ แล้ว เอ่อ มันโผล่ออกมาตรงเนี้ย ตรงหญ้ามาให้งัวเนี่ย ผมเลยตกใจแฟตนะ พ่อหนูสักแก้ว แม่งโคตรรักเลย เขียวพร้อมเด้ โอเคแต้มที่สอง มาแล้วครับ สำหรับ ไต่ติวประมูลคู่นี้ ผลงาน ทะลุเลย ไม่ได้ห้อง โอเคครับ โอ้วันนี้คือหมัน ก็ซื้อมือแต่เนาะ <laughs> แถมได้คลิปพร้อมโอเคครับพี่น้อง รอดุนจะมีแต้มสามบ่ <laughs> ไม่ค่อยมั่นใจเลย จุ้งไม้นี่พี่สิได้สองตัวพี่น้อง ก็ เป็นไม้บกกว้างครับ เอ่อลงมาจากถนนเส้นเลี่ยงเมือง สระแก้วนิดนึง ก็เป็นป่าหญ้าขนครับ ไม้ที่เป็นท้องหน้าอู้หายากอีหลีพี่น้อง คือ เลิกคิด ผมเคยยางตั้งแต่ หาทุ่มยันตีสี่ บ่พอหนูพ่อโตพี่น้องเอ้ย จังใดก็ ต้องกลับมา ตายไม้ปลายหญ้าคือเก่าใจอะอยากได้หนูทงหน้าที่มันกินเข่ามันมัน ย่างแซ่บๆอะพี่น้อง ให้มันหา ยากอีหลี ยอมแพ้ครับ ก็ ตรงนี้เดี๋ยวไปสั่นอยู่ตรง ทางหุ่นอีกนิดนึง นี่สองแต้ม ไปสั่นตรงหุ่นอีกนิดนึง ก็ ถ้าว่ามีขยับก็คือสิได้ย้ายไม้